สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับพี่น้อง ผามออีแดง อู้ย อากาศดีดีครับ อากาศเย็นสบาย ออกหนาวเลยแหละพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศ ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกป่า มาฝากพี่น้องครับ นี่งามๆ บรรยากาศสวยๆ อยากให้พี่น้องป้องปายได้เห็นนำกัน โอ้ เบิ่ง ลมพัดวิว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  โอ้ย ค่อนข้างจะหนาวเลย หนาวเย็นครับ อากาศดีมาก เรียนเชิญนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ผามออีแดงเด้อนี่ โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วตอนนี้ ว้าว สวย